สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มันสิมาแกง แกงเห็ดใส่ผักหวาน สิมี สิมีเห็ด เห็ดเฟือง เห็ดหูหนู เห็ดเข็ม แล้วก็ผักหวาน หวาน มาเริ่มแกงกันเลย ตำข้าวเบือก่อน ตำข้าวเบือใส่แกง ผักมันสั่นก็ขออภัยเด้อ ไทยทุลักทุเลหน่อยหนึ่ง ตำให้มันแหลกๆ แกงคือแกงหน่อไม้นั่นแหละ แต่บ่มีหน่อไม้ก็เลยได้ใส่แต่ผักหวานกับเห็ด คิดอยาก คิดอยากกินบ่ได้กินเฮิงละ ปีนี้ค่ะบ่ได้ทันได้กินจักเทื่อ แล้วก็ซื้อมาแกง ผักหวานก็แพงแพง ตำข้าวเบือเราก็แหลกเรียบร้อยแล้ว เทน้ำยะนางลงไป เทใส่ก่อนให้ ให้ข้าวเบือกับยะนางมันละลายใส่กันก่อน พอเราไปแกงมันจะได้บ่เป็นก้อน บ่ได้ซื้อมาเป็นใบ ซื้อไปซะ เสียงไก่ก็ดังเลย มาละลายข้าวเบือก่อนเด้อ เวลาแกงมันสิได้บ่เป็นก้อนติดหม้อ เพราะว่ามื้อนี้สิแกงรวดเร็วทันใจ แกงใส่หม้อไฟฟ้าเนาะ เตาบ่ได้ดัง เพราะว่าเวลามันจำกัด เวลาเฮ็ดงานจั่งซี้ ตื่นมาแต่เช้าๆ ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกิน บ่ฉะนั้นบ่ทันงานแน่นอน เพราะว่าเฮ็ดงานโรงงานก็ต้องเคร่งครัดกับเวลา ละลายขึ้นเรียบร้อยก็ไปใส่หม้อได้เลย เราชมตอนต่อขั้นตอนต่อไปนะ หลังจากละลายแล้วข้าวเบื่อแล้วก็เทใส่หม้อ ในหม้อก็สิมีพริกแล้ว เผื่อผู้มักเผ็ด เทลงไป น้ำบ่พร้าวใส่หลายเด้อ เพราะว่าในเห็ดเนี่ยมันสิมีน้ำอยู่แล้ว ถ้าเราใส่หลายในนี้ เดี๋ยวน้ำสิหลายโพด ให้มันผดก่อนจั่งใส่ จั่งใส่เห็ดใส่ ได้ ลืมเก็บผักอีตู่ ไปปะไปเก็บผักนำกัน ลืม พอดีแหละลงมาพอดีหม้อเดือด ขึ้นไปเก็บผักอีตู่นำกันเลย นี่ ทางขึ้นของข่อย นี่ผู้ ปักสูงๆค่ะขึ้นเก็บผักอีตู่ พี่น้อง ขึ้นไปเก็บกันเลย นี่ ขึ้นมาฮอดผักอีตู่แล้ว เด็ดกันเลย นี่ก็เด็ดไปหลายรอบแล้ว มันแตกใหม่เรื่อยๆ แห้งเด็ดแห้งแตกผักอีตู่นะ เด็ดเอาตามใจมัก มักใส่หลายก็เด็ดเอาหลายๆ มักใส่น้อยก็เด็ดเอาน้อยๆ ผักอีตู่ข่อยนี่ปลอดสารเคมีเนาะ ธรรมชาติ เพราะว่าบ่ได้ใส่หยังเลย ใส่แต่ขี้ไก่ ถ้าอยากรู้ก็ไปติดตามคลิป ที่ข่อยถ่าย ปลูกผักปลูกหยังนี่แหละ มะเขือเทศก็สิได้กินแหละ สิสุกแล้ว เห็นเนาะ แต่หมักแตงนี่คือสิบ่ได้กินดอกหมากแล้วก็เน่าหมากแล้วก็เน่า หมักถั่วน่ะก็สิได้กินเลยเด้ นี่ ออกดอกแล้ว ออกดอกเรียบร้อย ตัวมดมันกัดจักแมงจักมดจักบงกัด กุดเบิดยอดดอก ดอกมาก็กุด สิบ่ได้กินคือกันแหละ โอเคเนาะ เก็บ อ๋อ เก็บเอาผักมะแงะใส่หน่อยหนึ่งเพราะมันหอม เฮ็ดคือแกงหน่อไม้ก็ได้ มันสิได้หอมๆ โอเค ส่ำนี้แหละ พอแหละ เดี๋ยวไปแกงต่อเลยเนาะ ไปชมขั้นตอนต่อไปได้เลย หม้อของเราก็เดือดเรียบร้อย บัดนี้ก็มาปรุงก่อน สิใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง สิมาคน น่ากินบ่ เห็นแค่น้ำก็แซ่บเลย หลังจากนั้นก็เอาเห็ดลงไป ใส่ลงไป เดี๋ยวน้ำมันก็สิหลายเอง เพราะมันออกมาจากเห็ดนี่ บ่ต้องห่วงว่าน้ำคือน้อยแท้ซะ <coughs> ใส่เห็ดแล้วก็คน คนมันเข้ากันกับน้ำยะนาง ถ้าบ่มักใส่น้ำยะนางก็แกงใส่น้ำซื่อๆก็ได้เด้อ แกงแบบทั่วไปเลย คือแกงหมูแกงเป็ดแกงไก่ ถ้าบ่อยากใส่น้ำยะนาง แต่ข้อยก็มักใส่เพราะว่าข้อยเป็นโรคกระเพาะ กินแนวแบบเผ็ดมันสิได้ร้อนท้อง เพราะว่าน้ำยะนางมัน มันเป็นของเย็นเนาะ กินแล้วร่างกายมันสิได้เย็น เป็นธาตุเย็นจั่งซี้นะ มันจะได้บ่กัดกระเพาะ แกงเห็ดใส่ผักหวานของเราก็น่ากินบ่ รอมันฟดสักพักก็สิใส่ผักหวาน เอ้ย ส่ำนี้ก็น่ากินเลย รอสักครู่เดี๋ยวมาใส่ผักหวานต่อ โอเค หม้อของเราก็เดือดคักแล้ว ใส่ผักหวานลงไป อืม สิได้กินเลย ผักหวานนี่หลายเติบ หวานกรุงเทพสิได้กินแต่ใบนะ ยอดสิบ่มี ยอดก็น้อยๆ ถ้าสิซื้อผักหวานในกรุงเทพต้องเลือกเอาที่ใบแก่ๆเอา สิได้กินหลายแหน่ ถ้าเลือกเอายอดอ่อนๆมาแกงนี่ มันสิแข็ง กินบ่แซ่บ ตอนมันยังบ่ทันแกงอ่อนก็จริง แต่ว่าแกงแล้วมันสิแข็ง เพราะว่าผักหวานอยู่บ้านเราฮะ เก็บมาจั่งใดก็แกงก็เป็นจั่งนั้นเนาะ คืออยู่บ้านข้อยมีภูหลาย บ่อึดผักหวานกิน ใส่ผักหวานเรียบร้อย น่ากินบ่ มาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกัน แซ่บแน่นอน ฝีมือข้อย บ่ต้องห่วง รับประกัน คือเห็ดเผาะเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็ได้ แถมเป็นเห็ดเฟือง พอดีนะ น้อยๆ ก่อน เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน มันสิพอดียัง อืม พอดีแหละ แซ่บ แซ่บบักคัก หวานจ่อยๆเลยบัดนี้ แต่เผ็ดไปหน่อย รอมันเดือดสักพักหนึ่งก็สิใส่ สิใส่ผักขะแยง ผักอีตู่ แล้วก็ใบมะแงะนิดนึง ใส่คือแกงหน่อไม้นั่นแหละ คือบ่อยากใส่ก็ได้ ใส่แต่ผักอีตู่ เพราะว่าแกงเห็ดปกติเขาใส่ผักผักอีตู่ แต่ข้อยใส่คือแกงหน่อไม้ เพราะว่าเขาใส่น้ำยะนาง ต้องใส่แบบนี้มันสิได้หอม ถ้าเรา เราบ่ใส่น้ำยะนาง เราใส่แต่ผักอีตู่ก็หอมแล้ว โอเค ปิดฝาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิได้กินแล้ว แกงของเราก็สุกเรียบร้อย เดี๋ยวสิใส่ สิใส่สุดท้าย แล้วก็สิปิดฝา สิรอกินได้เลย ใส่ลงไป หอมชื่นใจ หอมขนาด ใส่ มาเด้อมาเด้อ พยาบาลกองร้อน พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอา เพื่อน ของน้องนุ่งอาอา มากินข้าวแล้วก็เด้อ แซ่บแน่นอน เฮ็ดแล้วสิกินข้าว แต่ตอนกินก็บ่ได้ถ่ายคือเก่าเนาะ เอาไว้มีเวลากันเนี่ยสิถ่ายให้เบิ่งเวลากิน เห็นบ่ แหน่ น้ำพอดีเลย ถ้าเราใส่น้ำหลายเวลาเราแกงเห็ด น้ำมันสิล้นหม้อ เราใส่น้ำน้อยๆ เวลาน้ำมันออกมาจากเห็ดพอดีกินเลย พอดีอ๊อดเจาะ คลิปนี้สิฝาก สิจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข้อยเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่ ฝากช่องน้องใหม่เด้อ ลาไปแล้ว สบายดี